สวัสดีครับพี่น้อง คุณกำลังอยู่ในซีรีส์เฝ้าเดี่ยว 10 นาทีไขกุญแจสู่พระพรเต็มเปี่ยมจากพระคัมภีร์สุภาษิต คลิปนี้ก็เป็นตอนที่ 42 แล้ว วันนี้เรายังอยู่ที่หนังสือสุภาษิตบทที่ 14 นะครับ เรามาไปด้วยกันต่อในข้อ 4 ในข้อ 4 กษัตริย์โซโลมอนกล่าวว่า ที่ไหนไม่มีวัว ยุ้งฉางก็ว่างเปล่า แต่แรงงานจากวัวก็ให้ผลผลิตอุดมสมบูรณ์ ผมจะอ่านอีกครั้งนะครับ ที่ไหนไม่มีวัว ยุ้งฉางก็ว่างเปล่า แต่แรงงานจากวัวก็ให้ผลผลิตอุดมสมบูรณ์ พี่น้องที่รักให้คนหยุดชั่วขณะ แล้วก็อธิษฐานถามพระวิญญาณบริสุทธิ์ว่า พระองค์มีอะไรจะบอกคุณเป็นพิเศษหรือไม่อย่างไรครับ กับพระวจนะข้อนี้ สำหรับผม ผมก็ใคร่ครวญกลับไปกลับมา ระหว่างคำว่าวัว ยุ้งฉาง และผลผลิต ทีแรกดูเหมือนก็ไม่มีความคิดอะไรผุดขึ้นในใจ และก็ว่าจะอ่านพระคัมภีร์ ในบทนี้ในข้อต่อไปนะครับ แต่ว่าแวบหนึ่งผมก็ได้ยินเสียงแผ่วเบา พระวิญญาณบริสุทธิ์ต้องการจะสอนอะไรบางอย่าง ผมจึงไม่ได้อ่านต่อ แล้วก็รอคอยว่าพระองค์จะสอนอะไรเป็นพิเศษในการเข้าเฝ้าพระองค์วันนี้นะครับ แล้วชั่วอึดใจหนึ่งผมก็ได้รับเรม่าพิเศษ พระวิญญาณบริสุทธิ์ก็ทำให้ผมระลึกได้ถึงเหตุการณ์หนึ่งในอดีตนะครับ คือผมเคยได้รู้จักกับสามีภรรยาคู่หนึ่ง พวกเขาเปิดร้านขายข้าวมันไก่ ผมก็เคยแวะไปทานอยู่ เพราะว่าเขาก็ทำได้อร่อยมากนะครับ ลูกค้าเยอะมาก แล้วปรากฏว่าผมก็เห็นสองผัวเมียยุ่งวุ่นวายกับการช่วยกันหุงข้าว ต้มไก่สับไก่ ต้มน้ำแกง เดินไปเสิร์ฟลูกค้าล้างจาน จัดโต๊ะเก้าอี้ คือผมไปทีไร ผมก็จะเห็นสองผัวเมียยุ่งวุ่นวายกับการบริการลูกค้าที่เต็มทุกโต๊ะอยู่ตลอด และบ่อยครั้งสองผัวเมียก็จะทะเลาะกัน เพราะว่าคงจะเหนื่อยกับงาน แล้วก็อาจจะทำอะไรผิดใจกัน ความเหนื่อยล้าก็คงจะทำให้อารมณ์หงุดหงิดฉุนเฉียวง่าย แทนที่จะแฮปปี้มีความสุขที่ลูกค้าเยอะมีเงินไหลเข้าเยอะนะครับ มีวันหนึ่งผมก็ถามฝ่ายสามีว่าทำไมเขาไม่รับลูกน้องมาช่วยงานเพิ่มสักคนสองคน จะได้ไม่เหนื่อยแบบนี้ ร้านก็มีชื่อเสียงลูกค้าก็เต็มตลอด ฝ่ายภรรยาก็รีบตอบกลับมาแทนทันทีเลยนะครับ รู้ไหมครับเธอตอบว่าอะไร เธอตอบว่าจะรับมาทำไม รับมาก็ปวดหัวหนักขึ้นไปอีก คือจะต้องมาเหนื่อยเพิ่มขึ้น ต้องมาคอยสอนงานทุกขั้นตอน รับมาแล้วก็ทำงานไม่ได้ดังใจ และจะต้องคอยดูแลสวัสดิการให้อีก หาข้าวหาปลาหาที่พักให้ พอสอนงานละเอียดหน่อยก็หาว่าจู้จี้ขี้บ่น ทำงานก็ไม่กระตือรือร้น เจ็บป่วยแล้วก็ต้องดูแลอีก กลายเป็นรับมาแล้วก็เราก็มาเหนื่อยเพิ่มขึ้นไปอีก ก็เลยไม่รับคนซะดีกว่า ผมจึงถามกลับไปว่า แต่ว่าลูกค้าเยอะจนให้บริการลูกค้าไม่ทันแล้ว มันก็น่าเสียดายนะ เธอก็ตอบกลับมาว่าไม่เป็นไร เอาเท่าที่ทำได้ ถึงจะได้เงินมากขึ้นแต่ว่า เหนื่อยทำไม่ไหวก็ช่างมันเอารายได้เท่านี้ก็โอเคแล้ว ผมจึงเงียบไปเพราะเห็นทั้งสองคนก็ไม่ค่อยอยากจะคุยด้วยเนื่องจากมีลูกค้าเยอะจะต้องรีบทำข้าวมันไก่ไปเสิร์ฟนะครับ ถึงตรงนี้คุณก็คงจะคิดว่ามันก็ไม่เห็นมีอะไรผิดปกติใช่ไหมครับเมื่อทำไม่ไหวก็ไม่ต้องทำอะไรมากเกินไปเอาแค่พออยู่ได้ก็พอแล้วไม่โลภมากก็ดีแล้ว แต่ว่าปรากฏว่าเกิดอะไรขึ้นรู้ไหมครับคือหลายปีต่อมาผมก็ได้แวะไปทานที่ร้านนี้อีก ปรากฏว่าสามีภรรยาก็อายุมากแล้วนะครับเขาก็เลิกขายข้าวมันไก่แล้วแต่ว่านั่งขายขนมหน้าร้านแทนผมจึงไปถามฝ่ายสามีตอบว่าไม่มีแรงจะทำแล้วก็เลยปิดร้านแล้วก็เปลี่ยนมา โดยรับขนมคนอื่นมาขายแทนผมถามว่าแล้วรายได้เป็นอย่างไรสองผัวเมียก็มองหน้ากันแล้วก็ถอนหายใจบอกว่ารายได้ปริ่มๆไม่พอใช้เลยพอมีอะไรเสียและต้องซ่อมก็ไม่มีเงินจะไปจ้างเขาซ่อมเจ็บป่วยก็ไม่มีเงินไปหาหมอผมมองหน้าพวกเขาแล้วก็เห็นใจเพราะอายุจะ80กันแล้วนะครับภายในบ้านก็ซอมซ่อไม่ดูดีเหมือนเมื่อก่อนผมจึงอุดหนุนพวกเขาด้วยการซื้อขนมไปกินเล่นแล้วก็คิดในใจว่า ถ้าพวกเขาอายุมากขึ้นไปกว่านี้อาจจะสัก85หรือ90จะอยู่กันยังไงเนี่ยด้วยสภาพแบบนี้ นี่แหละครับพี่น้องพระวิญญาณบริสุทธิ์ก็ทำให้ผมระลึกได้ถึงเหตุการณ์นี้ของสองผัวเมียที่ขายข้าวมันไก่แล้วก็ทำให้ผมได้เก็ตกับพระคัมภีร์ข้อนี้ของกษัตริย์โซโลมอน คือว่าเมื่อวานเราเฝ้าเดี่ยวโซโลมอนก็พูดถึงเรื่องหญิงฉลาดและหญิงโง่นะครับและวันนี้ก็มาถึงข้อนี้คือโซโลมอนก็พูดถึงวัวยุ้งฉางและผลผลิต นี่ก็แสดงว่าโซโลมอนกำลังจะบอกว่าความอุดมสมบูรณ์ของคนสมัยก่อนต้องมีวัวเป็นแรงงานนะครับถ้าไม่มีวัวยุ้งฉางก็ว่างเปล่า คือในยุคนี้สองผัวเมียไม่ยอมเลี้ยงวัวสภาพตอนนี้พวกเขาจึงเหมือนมียุ้งฉางที่ว่างเปล่าไม่มีความอุดมสมบูรณ์เลยนะครับ แล้วพระวิญญาณบริสุทธิ์ก็สอนผมว่าการประกอบอาชีพการงานหรือธุรกิจมันจะมีช่วงขาขึ้นและขาลง ถ้าบางช่วงที่เป็นขาลงก็เอาเวลามาพัฒนาความสัมพันธ์กับพระเจ้าให้มากขึ้นใช้เวลาสนิทสนมกับพระองค์ให้มากขึ้น และเมื่อเป็นช่วงขาขึ้นคือช่วงที่พระเจ้าอวยพรล้นเหลือก็ปรับตัวให้รองรับพระพรนั้นได้อย่างเต็มที่เช่นอาจจะต้องหาคนงานมาเพิ่มให้เพียงพอต่อปริมาณลูกค้า แม้ว่าจะต้องดูแลคนมากขึ้นก็ควรจะทำไม่ใช่เพราะโลภมากนะครับแต่เพื่อจะได้แบ่งปันพระพรจากพระเจ้าไปสู่ลูกน้องด้วย คือสมัยก่อนคนทำเกษตรเขาก็ต้องอาศัยแรงงานจากวัวควาย ช่วยในการไถหว่านแล้วก็บรรทุกพืชผลการเกษตรนะครับซึ่งก็จะทำให้ยุ้งฉางอุดมสมบูรณ์ไม่ว่างเปล่า สมัยนี้ถ้าทำธุรกิจการงานอะไรแล้วพระเจ้าอวยพรมีลูกค้ามากก็ควรจะคำนวณรายรับรายจ่ายถ้ามีรายได้มากพอที่จะจ้างคนเพิ่มก็ควรจ้างมาเพิ่มนะครับมันอาจจะมีความยุ่งยากเพิ่มขึ้นเหมือนชาวนาเลี้ยงวัวควายก็ต้องยุ่งยากเพิ่มขึ้นแต่ว่าความยุ่งยากก็ทำให้ได้รับผลผลิตเพิ่มขึ้นไงล่ะครับ คือส่วนหนึ่งก็เก็บไว้สำหรับตัวเองยามแก่ชราไม่มีแรงจะทำงานแล้วและอีกส่วนก็ถือว่าได้ช่วยเหลือสังคมคือได้ช่วยคนตกงานให้มีรายได้และได้ฝึกสอนอาชีพให้ลูกน้องด้วยก็เป็นการแบ่งปันพระพรไปสู่คนอื่นและตัวเองก็ได้รับด้วย แต่ว่าหลายๆคนก็กลัวความเหนื่อยยากลำบาก จึงไม่ยอมขยันขันแข็งที่จะรับพนักงานเพิ่ม เพราะว่าขี้เกียจจะมาสอนงานนะครับ ทั้งๆที่มีรายได้มากพอที่จะจ้าง สุดท้ายพอแก่ตัวลงก็ไม่มีคนช่วยเลย เพราะไม่ได้สร้างทายาทเอาไว้ไงล่ะครับ อย่างไรก็ตามตรงนี้คุณก็ต้องสมดุลนะครับ คือถ้าธุรกิจการงานของคุณพระเจ้ายังไม่ได้อวยพรมาถึงจุดที่มีลูกค้ามากจนมีรายได้ล้นเหลือ ก็อย่ารีบด่วนรับพนักงานเพิ่ม แต่ให้รับคนเพิ่มเฉพาะเมื่อเห็นว่ามีกำไรล้นเหลือที่จะจ้างคนเพิ่มเท่านั้นนะครับ ในกรณีสองสามีภรรยาที่ขายข้าวมันไก่ ผมเห็นเขาก็มีลูกค้าเต็มร้านตลอดน่าจะมีกำไรล้นเหลือที่จะจ้างคน แต่เขากลับกลัวความยุ่งยากในการที่จะต้องมาสอนงานลูกน้อง และดูแลความเป็นอยู่ของลูกน้อง ดังนั้นพอเขาแก่ตัวลงความอุดมสมบูรณ์จึงหายไปนะครับ เพราะว่าไม่ยอมแบ่งปันพระพรให้แก่คนอื่น ด้วยความกลัวเหนื่อยกับความยุ่งยากที่เพิ่มขึ้นนั่นเอง แล้วพระวิญญาณบริสุทธิ์ก็ทำให้ผมระลึกได้ถึงโรมบทที่ 5 ข้อ 3 ถึง 5 ที่ท่านเปาโลกล่าวว่า ยิ่งกว่านั้นเราก็ชื่นชมยินดีในความทุกข์ยากด้วย เพราะเรารู้ว่าความทุกข์ยากลำบากนั้นทำให้เกิดความทรหดอดทน และความทรหดอดทนก็ทำให้เรา เป็นคนที่พระเจ้าทรงใช้การได้ และการเป็นคนเช่นนั้นก็ทำให้เรามีความหวัง และความหวังก็ไม่ทำให้ผิดหวัง เพราะว่าความรักของพระเจ้าได้หลั่งไหลเข้าสู่จิตใจของเรา โดยทางพระวิญญาณบริสุทธิ์ ซึ่งพระองค์ได้ประทานให้มาสถิตอยู่ในตัวเราแล้ว เห็นไหมครับพี่น้อง ท่านเปาโลก็เน้นย้ำกับคริสเตียนที่กรุงโรมว่า พวกคุณอย่ามัวกลัวความทุกข์ยากลำบาก แต่ให้คุณชื่นชมยินดี เพราะว่ามันจะสร้างผลของความอดทนขึ้นในนิสัยของคุณ และผลของความชื่นชมยินดีด้วย เพราะอะไร เพราะว่าคุณก็จะเป็นคนที่ใช้การได้ในสายตาพระเจ้า และมันก็จะทำให้คุณ มีความหวังมีพลังไม่ท้อแท้ เมื่อได้รับพลังจากพระวิญญาณบริสุทธิ์ที่ประทับอยู่ในตัวคุณ คุณก็จะมีผลของความอดทน และผลของความรักที่เพิ่มขึ้น คือ ถ้าธุรกิจมีลูกค้าเยอะ การเพิ่มลูกน้องมันก็คือความรักชนิดหนึ่ง เพราะเราจะต้องอดทนในการสอนงานลูกน้องจริงไหมครับ และอดทนที่จะดูแลเอาใจใส่ความเป็นอยู่ของลูกน้อง มันก็เปรียบเสมือนชาวนาที่มีผลผลิตมาก เขาก็ต้องมีแรงงานจากวัวเพิ่มขึ้น และก็ต้องยุ่งยากอดทนในการเลี้ยงวัว หาหญ้าให้วัวกิน ทำความสะอาดขี้วัว อาบน้ำให้วัว และมันก็มีกิจกรรมยุ่งยากเพิ่มขึ้นมากมาย แต่ว่าความยุ่งยากนี้มันก็จะสร้างอะไรให้เกิดขึ้นนะครับ มันไม่ใช่แค่ผลผลิตที่ได้เพิ่มขึ้น แต่ว่ามันจะสร้างอุปนิสัยใหม่ คือสร้างผลของพระวิญญาณบริสุทธิ์ ก็คือความอดทนและความรักขึ้นภายในจิตใจเราด้วย ซึ่งเกิดจากการที่คุณก็อธิษฐานกับพระวิญญาณบริสุทธิ์พึ่งพาพระองค์ในการที่จะก้าวผ่านความทุกข์ยากลำบากความยุ่งยากทั้งหลายนะครับ แล้วพระวิญญาณบริสุทธิ์ก็ทำให้ผมระลึกได้ถึงสุภาษิตบทที่ 22 ข้อ 6 ที่กล่าวว่าจงฝึกเด็กในทางที่เขาควรจะเดินไปและเมื่อเขาเติบโตแล้วเขาจะไม่พลากจากทางนั้น เห็นไหมครับพี่น้องคือคนที่เป็นพ่อแม่ก็มีความรับผิดชอบที่จะต้องขยันขันแข็งอบรมสั่งสอนฝึกฝนฝึกวินัยชีวิตลูกๆนะครับ การมีลูกก็คือการได้รับพระพรหมายถึงได้รับของขวัญจากพระเจ้าแต่ก็มีพ่อแม่หลายคนเอาแต่ชื่นชมยินดีกับการได้มีลูกแต่ว่ากับขี้เกียจที่จะอบรมสั่งสอนฝึกวินัยลูกเพราะว่ามันก็เป็นเรื่องยุ่งยากน่าเบื่อนะครับคือไม่อยากจะเหนื่อยปากเปียกปากแฉะอบรมสั่งสอนลูก คือในขณะที่ลูกยังเล็กลูกอยากได้อะไรก็ตามใจไปซะหมด เพื่อจะได้แก้ความรำคาญหรือว่าขี้เกียจที่จะอบรมสั่งสอนฝึกวินัยปล่อยปละละเลยปล่อยให้ลูกเล็กๆเอาแต่เล่นเกมเล่นโทรศัพท์พอลูกๆโตมาโดยขาดการอบรมฝึกวินัยจากพ่อแม่ ก็เลยกลายเป็นวัยรุ่นที่ดื้อหัวแข็งพอจะมาสอนอะไรก็ไม่ยอมเชื่อฟังง่ายๆซะแล้วนี่ก็เกิดจากความขี้เกียจและกลัวความยุ่งยากในการอบรมสั่งสอนลูกสุดท้ายพอลูกโตมาแล้วก็มานั่งกุมขมับปวดหัวไปตลอดชีวิตแล้วก็มาต่อว่าพระเจ้าว่าทำไมพระองค์ทำให้ลูกเสียคนแบบนี้เป็นซะอย่างนั้นไปนะครับ แล้วพระวิญญาณบริสุทธิ์ก็ทำให้ผมระลึกได้ถึงกาลาเทียบทที่6ข้อ7ที่กล่าวว่าอย่าหลงเลยท่านจะโทษว่าพระเจ้าไม่ได้เพราะว่าใครหว่านอะไรลงก็จะเก็บเกี่ยวสิ่งนั้นเห็นไหมครับพี่น้องคุณหว่านอะไรคุณก็จะได้รับสิ่งนั้นถ้าคุณเป็นชาวนาที่ยอมยุ่งยากลำบากเลี้ยงวัวจึง มันก็ทำให้คุณมีแรงงานช่วยในการเพาะปลูกและหว่านเมล็ดข้าวในนานะครับ แล้วคุณก็จะได้เก็บเกี่ยวผลผลิตที่อุดมสมบูรณ์ไว้ในยุ้งฉาง แต่ถ้าคุณขี้เกียจเห็นว่ามันเป็นเรื่องยุ่งยากลำบากที่จะต้องมาเลี้ยงวัวหาหญ้าให้พวกมันกินอาบน้ำให้พวกมันแล้วก็ต้องคอยทำความสะอาดขี้ของพวกมันคุณไม่อยากจะยุ่งยากเรื่องแบบนี้ดังนั้นคุณจึงต้องเหนื่อยอยู่คนเดียวไงล่ะครับและสุดท้ายยุ้งฉางก็ว่างเปล่าแบบที่กษัตริย์โซโลมอนกล่าวไว้ เฝ้าเดี่ยววันนี้พระวิญญาณบริสุทธิ์ก็ ตบท้ายด้วยการทำให้ผมระลึกได้ถึงคำพูดเด็ดๆคำหนึ่งในหนังเรื่องไอ้แมงมุมสไปเดอร์นะครับคุณเคยดูไหมครับสไปเดอร์แมน ในหนังเรื่องนี้มีประโยคหนึ่งที่เป็นประโยคเด็ดที่เขากล่าวว่าพระพรยิ่งใหญ่มาพร้อมกับความรับผิดชอบที่ยิ่งใหญ่ คือมันก็เป็นตอนที่พระเอกถูกแมงมุมกัดแล้วก็เลยกลายเป็นไอ้แมงมุมมีความสามารถพิเศษในการชักใยออกมาแล้วก็ไต่ผนังได้อย่างง่ายๆเหมือนแมงมุมนะครับนี่ก็เป็นเหมือนพระพรที่ได้รับเป็นพิเศษนะครับเขาได้รับความสามารถพิเศษนี้มา มันก็เพื่อที่จะเอามาจัดการกับผู้ร้ายนะครับมันจึงกลายเป็นความรับผิดชอบของเขาในการดูแลปกป้องชาวบ้านให้พ้นจากอาชญากรรมนะครับ ดังนั้นในชีวิตของการเป็นคริสเตียนถ้าคุณมัวเฝ้าอธิษฐานขอให้พระเจ้าอวยพรแล้วพระเจ้าไม่ได้อวยพรสักทีอาจจะเป็นเพราะอะไรมันอาจจะเป็นเพราะภายในจิตวิญญาณของคุณยังไม่ได้เติบโตขึ้นในความรักของพระเจ้าที่ปราศจากเงื่อนไขคือบางทีคุณอาจจะยังไม่เติบโตพอพร้อมที่จะรับผิดชอบพระพรยิ่งใหญ่ที่พระเจ้าจะประทานให้ บางทีคุณอาจจะยังมีความคิดฝังอยู่ในจิตใต้สำนึก ที่ไม่อยากจะยุ่งยากมากเรื่อง อยากจะได้รับพระพรแล้วก็ใช้ชีวิตสบายๆ พักผ่อนนอนหลับสบายๆ ซื้อบ้านซื้อรถหรูหราเดินทางท่องเที่ยวอย่างมีความสุข ถ้าจิตใต้สำนึกของคุณคิดอยากจะได้รับการอวยพร เพื่อจะใช้ชีวิตสุขสบาย โดยเอาตัวเองเป็นศูนย์กลางไม่เคยสนใจใคร แล้วก็ขี้เกียจที่จะยุ่งยากในการรับผิดชอบหรือ ในเรื่องที่พระองค์ให้รับผิดชอบหรือรับผิดชอบในชีวิตของใคร เมื่อพระเจ้าชันสูตรใจคุณแล้วพบว่าคุณปราศจากความรักของพระองค์ไม่อยากจะดูแลชีวิตใคร คือพูดง่ายๆคุณยังไม่พร้อมที่จะดูแลฝูงวัว เพราะคุณคิดว่ามันจะเพิ่มความยุ่งยากให้แก่คุณ พระเจ้าเห็นว่าคุณยังไม่พร้อมที่จะรับพระพรยิ่งใหญ่จากพระองค์ ดังนั้นพระองค์จึงประทานพระพรให้แบบเล็กๆให้คุณก็พอ เอาแค่พอเลี้ยงชีพเลี้ยงตัวเองไปวันๆ คุณจะได้ไม่ต้องเหนื่อยยากลำบากในการรับผิดชอบต่อพระพรใหญ่ที่จะได้รับเพิ่มขึ้นไงล่ะครับ พี่น้องที่รักผมเองก็เคยเป็นคนที่ไม่อยากจะรับผิดชอบอะไรเพิ่มขึ้นนะครับ คืออยากจะได้รับพระพรเพิ่มขึ้น แต่ขี้เกียจจะ รับผิดชอบดูแลอะไรที่พระเจ้าส่งมาให้ดูแล ผมจึงอธิษฐานขอพระเจ้าอวยพรด้วยท่าทีแบบคนที่เชื่อพระเจ้าอย่างพวกมูเตลูนะครับ คือคิดว่าพระเจ้าก็เป็นแบบสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่จะตอบสนองต่อความเชื่อของผม ผมเคยคิดว่าจะต้องใช้ความเชื่อมากๆอย่างแรงกล้า แล้วก็จะได้รับพระพรตามขนาดความเชื่อนั้น แต่ว่ามันไม่ใช่อย่างนั้นนะครับ การขอแบบนี้มันมีแรงจูงใจมาจากความขี้เกียจจะทำงาน แล้วก็ไม่พร้อมที่จะรับผิดชอบอะไร แต่ว่าพระเจ้าปฏิบัติต่อเราแบบพ่อกับลูกนะครับ ไม่ใช่แบบกฎแรงดึงดูด หรือพลังจักรวาล พลังควอนตัมหรือพลัง manifest อะไร แบบที่พวกคนขี้เกียจเขาชอบมาเป็นโค้ชสอนกันใน YouTube เพื่อที่จะให้คนขี้เกียจฟังนะครับ คนขี้เกียจที่จะทำงานขี้เกียจที่จะรับผิดชอบ ก็จะได้จ่ายเงินค่าเล่าเรียนคอร์สของเขาไงล่ะครับ บางคอร์สก็เก็บเงินกันเป็นหมื่นเลยนะครับ สอนเรื่องกฎแรงดึงดูด สอนเรื่องพลังจักรวาลอะไรแบบเนี้ย คือโดนหลอกแล้วหลอกอีกอย่างไม่รู้ตัว ก็เพราะอะไรครับ ก็เพราะอยากจะได้อะไรมาง่ายๆ สบายๆ ไม่ต้องยุ่งยากในการรับผิดชอบอะไรไงล่ะครับ แต่พี่น้องครับเมื่อผมเฝ้าเดี่ยวเป็นประจำมาหลายปี ผมก็พบว่าพระเจ้าไม่ได้ตอบสนองความต้องการของเราแบบนั้น พระวิญญาณบริสุทธิ์บอกผมว่าพระองค์ต้องการจะตอบคำอธิษฐาน ไม่เพียงตอบตามความเชื่อความศรัทธาเท่านั้น แต่ว่าการตอบคำอธิษฐานของพระองค์จะทำให้ชีวิตของเราเปลี่ยนแปลงด้วยนะครับ คือทำให้ข้างในของเราเปลี่ยนด้วยทำให้เราเป็นคนขยันขันแข็ง เป็นคนฉลาด เป็นคนมีสติปัญญา เป็นคนมีคุณธรรม แล้วก็มีแรงจูงใจที่ถูกต้อง ที่จะทำอะไรตามน้ำพระทัยของพระเจ้านะครับ เพื่อเราจะเติบโตขึ้น เป็นคนที่ใช้การได้ การอวยพรของพระเจ้าจะเพิ่มทวีขึ้นไปตามระดับความรักที่เรามีต่อคนอื่นนะครับ และความรักจะทำให้เราพร้อมที่จะเหนื่อยยากลำบาก เพื่อช่วยเหลือคนอื่น ด้วยพระพรที่เราได้รับจากพระองค์ พร้อมที่จะเป็นภาชนะเป็นเครื่องมือให้พระองค์ใช้ชีวิตเราไปเป็นประโยชน์เป็นพระพรให้แก่คนอื่นนะครับ ไม่ว่าจะเป็นทางด้านการงานฝ่ายโลกหรือด้านฝ่ายวิญญาณ ถ้าคุณมีความพร้อมที่จะเหน็ดเหนื่อยกับความรับผิดชอบที่เพิ่มขึ้น พร้อมจะเผชิญความทุกข์ยากลำบากที่พระเจ้าอนุญาตให้เกิดขึ้นในชีวิตคุณ เพื่อพระองค์จะหล่อหลอมปั้นแต่งข้างในของคุณ ให้มีอุปนิสัยและทัศนคติที่สอดคล้องกับน้ำพระทัยของพระองค์ คุณก็จะเติบโตขึ้นจนมีคุณสมบัติที่จะรับพระพรยิ่งใหญ่จากพระเจ้าได้ เพื่อจะเป็นท่อลำเลียงพระพรของพระองค์ไปสู่ผู้คนมากมายในวงกว้างได้เพิ่มขึ้นนะครับ อาเมนไหมครับพี่น้อง ดังนั้นถ้าขณะนี้คุณกำลังเผชิญหน้ากับความทุกข์ยากลำบาก อาจจะเกิดจากความโง่เขลาหรือความผิดพลาดในการตัดสินใจบางอย่างในอดีตของคุณ หรืออาจจะเกิดจากความบาปของคนอื่นที่มากระทบคุณก็อาจเป็นได้นะครับ อย่าเอาแต่ต่อว่าขมขื่นต่อพระเจ้า แต่ให้ขอให้คุณตระหนักว่าที่พระเจ้าอนุญาตให้เกิดปัญหาขึ้นในชีวิตคนนี้ก็เพราะพระองค์รักคุณมากนะครับ ปรารถนาที่จะพัฒนาจิตวิญญาณภายในของคุณให้เติบโตเข้มแข็งขึ้น ให้คุณมีผลของความรักที่โตขึ้น มีผลของความอดทน และมีวินัยรู้จักบังคับตนมากขึ้น เพื่ออะไรล่ะครับ มันก็เพื่อจะเป็นประโยชน์เป็นผลดีแก่ตัวคุณนั่นเอง เพื่อคุณจะได้มีคุณสมบัติที่จะรับพระพรยิ่งใหญ่ รับความรับผิดชอบที่ยิ่งใหญ่จากพระองค์ได้ในอนาคต จะได้เป็นผู้รับใช้พระเจ้าที่เข้มแข็ง เกิดผลมากในการรับใช้พระองค์ อาเมนไหมครับพี่น้อง แล้วพระวิญญาณบริสุทธิ์ก็ทำให้ผมระลึกได้ถึง1โครินธ์บทที่9ข้อ22ถึง23ที่ท่านเปาโลกล่าวว่า ต่อคนอ่อนแอข้าพเจ้าก็เป็นเหมือนคนอ่อนแอ เพื่อจะชนะใจคนอ่อนแอ ข้าพเจ้าเป็นเหมือนคนทุกประเภทแก่ทุกคน เพื่อจะช่วยบางคนให้รอด ข้าพเจ้าทำสิ่งสารพัดทั้งหมดนี้ก็เพราะเห็นแก่ข่าวประเสริฐ เพื่อจะได้มีส่วนในพระพรของข่าวประเสริฐนั้นด้วย เห็นไหมครับพี่น้อง งานรับใช้พระเจ้ามันก็ไม่ใช่งานง่ายๆสบายๆนะครับ ท่านเปาโลเขาก็ยอมที่จะปรับตัวและก็เสียสละเพื่อที่จะให้เข้าถึงกับคนทุกกลุ่มนะครับ คือยอมที่จะเป็นคนทุกชนิด เป็นคนทุกประเภท เพื่อที่จะเข้าถึงกับทุกๆคนได้นะครับ ต่อหน้าคนที่อ่อนแอเขาก็ทำตัวเหมือนคนอ่อนแอ เพื่อที่จะได้ เข้ากับพวกคนอ่อนแอได้นะครับ ไม่ใช่ไปทำตัวเย่อหยิ่งจองหองว่าคุณแน่กว่าพวกเขา มันก็ทำให้เขาไม่อยากจะคบกับคุณนะครับ คือคุณก็ต้องแต่ว่ามันไม่ใช่ว่าข้างในของคุณก็อ่อนแอตามเขาไปด้วยนะครับ แต่หมายถึงว่า คุณปรับตัว สวมรองเท้าเดียวกับเขานะครับ เข้าอกเข้าใจเห็นใจในความอ่อนแอของเขา แบบนี้คุณก็สามารถที่จะชนะใจคนอ่อนแอได้นะครับ นี่คืองานรับใช้พระเจ้า ซึ่งมันก็ค่อนข้างจะยุ่งยาก แล้วก็มีภาระเพิ่มขึ้นนะครับ แต่ว่ามันก็เป็นคุณสมบัติที่จำเป็นจะต้องเกิดขึ้นภายใน จิตใจจิตวิญญาณของคุณ เพื่อที่จะขยายอาณาจักรของพระเจ้าได้นะครับ พี่น้องที่รักผมเองก็ทำภารกิจ Big Miracle มันก็มีความยุ่งยากเพิ่มขึ้นในชีวิตนะครับชีวิตที่เคยเรียบง่าย ก็กลายเป็นกิจกรรมเพิ่มขึ้นมากเลยนะครับ คือเมื่อก่อนผมเฝ้าเดี่ยวเสร็จแล้วก็จบ ได้รับอะไรดีๆแล้วผมก็เก็บไว้กับตัวเอง แล้วผมก็ไปทำธุรกิจการงานต่อ แต่ว่าเดี๋ยวนี้ชีวิตผมก็ยุ่งยากมีกิจกรรมเพิ่มขึ้นเยอะนะครับ คือจะต้องมาจดบันทึกเรม่าพิเศษที่ได้รับ แล้วก็เอามาอ่านเอามาบันทึกเสียงทางโทรศัพท์แบบที่ผมกำลังบันทึกเสียงนี้นะครับ แล้วก็เอาเสียงที่บันทึกแล้วก็เอามา แปลงเป็นคลิปวิดีโอ และก็ต้องออกแบบทำหน้าปกคลิปเพื่ออัปโหลดใน YouTube คือกิจกรรมเหล่านี้มันก็เพิ่มขึ้นแล้วก็ทำให้ผมเสียเวลายุ่งยากมากขึ้น แทนที่จะได้เอาเวลาไปทำธุรกิจการงานหาเงินให้ได้มากขึ้นนะครับ แถมยังมีพี่น้องทักมาขอคำแนะนำปรึกษาก็จะต้องแบ่งเวลาช่วงพักเที่ยงมาตอบคำถามพี่น้องอีก มันก็ทำให้ชีวิตที่เรียบง่ายกลายเป็นเหมือนยุ่งยากเพิ่มมากขึ้นเยอะเลยนะครับ แต่คุณรู้ไหมครับว่าผมกลับรู้สึกว่าได้รับพระพรด้านฝ่ายวิญญาณเพิ่มขึ้นนะครับ ผมรู้สึกว่าผมมีความสุขจากการได้ใกล้ชิดพระเจ้า โดยทางพระวิญญาณบริสุทธิ์เพิ่มมากขึ้น ผมได้ยินพระสุรเสียงไวขึ้นแล้วก็ชัดเจนขึ้น ผมได้รับการเสริมกำลังจากพระวิญญาณบริสุทธิ์มากขึ้น มีความเชื่อ มีความรักและมีความหวังเติบโตขึ้น และก็อุปนิสัยทัศนคติแย่ๆหลายอย่าง ผมก็ถูกพระเจ้าเปลี่ยนไปมากนะครับ มันเป็นผลให้ผมก็สามารถที่จะทำกิจกรรมที่ดูเหมือนยุ่งยากเพิ่มขึ้นในการรับใช้พระองค์นี้ ก็กลายเป็นไม่รู้สึกยุ่งยากเลยนะครับ กลับกลายเป็นรู้สึกชื่นชมยินดีในการได้รับใช้พระเจ้ามีความสุข แล้วก็มีสันติสุขมากขึ้น แม้ธุรกิจการงานจะยังไม่ได้มีรายได้เพิ่มขึ้นก็ตาม แต่ว่าผมก็มั่นใจลึกๆว่า ในขณะที่ข้างในของผมถูกพระเจ้าเปลี่ยนไปเรื่อยๆทุกๆวัน และจะมีวันหนึ่งที่พระเจ้าเห็นว่าได้ที่แล้ว ในวันนั้นพระเจ้าก็จะเปลี่ยนสถานการณ์ข้างนอกให้ผมเอง โดยพระองค์ก็จะส่งโอกาสดีๆเข้ามาในจังหวะเวลาที่เหมาะสมที่สุดนั่นเองแหละครับ และเดี๋ยวนี้ผมก็มีภารกิจการรับใช้เพิ่มมากขึ้น คือการนัดหมายคุยโทรศัพท์กับพี่น้องที่มีปัญหาในการดำเนินชีวิตคริสเตียนนะครับ คือถ้าคุณเป็นคริสเตียนไม่ว่าจะเพิ่งรับเชื่อ หรือรับเชื่อแล้วหลงหายไป หรือว่ารับเชื่อแบบงงๆ ไม่รู้เชื่ออะไร หรือรับเชื่อมานานแล้วแต่ชีวิตยังไม่ดีขึ้นยังเผชิญหน้ากับปัญหาหรืออุปสรรคมากมายในชีวิต แล้วก็ไม่รู้ว่าจะเดินกับพระเจ้าต่อไปอย่างไร คุณสามารถที่จะแอดไลน์แล้วก็ทักมานัดหมายโทรศัพท์คุยกับผมได้นะครับ นัดวันเวลาคุยกัน ได้ที่ Line ID big big 477 big big 477 นะครับ แต่ว่าพี่น้องครับเนื่องจากผมก็ไม่ได้เป็นผู้รับใช้เต็มเวลาในโบสถ์นะครับ ผมก็มีธุรกิจที่จะต้องดูแล ผมจึงสามารถที่จะรับนัดได้ไม่มากนัก ซึ่งส่วนใหญ่ก็จะเป็นช่วงเวลาพักเที่ยงถึงบ่ายโมงนะครับ นี่ก็คือความหมายของคำว่าพระพรยิ่งใหญ่จะมาพร้อมกับความรับผิดชอบที่ยิ่งใหญ่ ทั้งการงานฝ่ายโลกและฝ่ายวิญญาณนะครับ ก็อธิษฐานเผื่อผมด้วยนะครับ ให้ผมมีเวลาที่จะรับใช้ในด้านฝ่ายวิญญาณมากขึ้น ขอพระเจ้าที่จะส่งคนมาช่วยผมดูแลธุรกิจการงาน ขยายกิจการออกไปเพื่อแตะผู้คนได้มากขึ้น แล้วผมก็จะได้มีเวลา มาทุ่มเทให้กับงานด้านฝ่ายวิญญาณนะครับ พี่น้องครับคุณไม่สามารถที่จะเอาความขี้เกียจมาอธิษฐานขอให้พระเจ้าอวยพรคุณ เหมือนพวกที่เชื่อในกฎแรงดึงดูดหรือพลังจักรวาลเขาชอบที่จะสอนกันนะครับ คือสอนให้คุณขอด้วยความเชื่ออย่างแรงกล้า แล้วคุณก็จะได้รับ คือพระเจ้าไม่ได้ปฏิบัติต่อคริสเตียนเราแบบนั้น พระเจ้าต้องการที่จะสร้างชีวิตเราให้เติบโตเข้มแข็งและมั่นคงขึ้น ต้องการที่จะเปลี่ยนแปลงอุปนิสัยเราให้เป็นเหมือนพระองค์ คือเต็มเปี่ยมด้วยความรัก และคุณไม่สามารถที่จะรักได้โดยไม่ทำอะไรเลย ความรักของพระเจ้าที่แท้จริงจะเร้าใจให้คนอยากจะทำอะไรเพื่อช่วยเหลือคนอื่น แบบให้เปล่าๆฟรีๆนะครับ ความกระตือรือร้นและอดทนนานในการให้ความช่วยเหลือคนอื่น แบบเปล่าๆฟรีๆ การเต็มล้นด้วยพระวิญญาณจะทำให้คุณเต็มล้นด้วยความรักของพระเจ้าแบบนี้นะครับ คือมันไม่ใช่เอาแต่พูดภาษาแปลกๆเพราะคิดว่าเต็มล้นในพระวิญญาณ แล้วคุณก็ไม่เคยแสดงความรักหรืออยากจะช่วยอะไรใครเลย คนที่ไม่ได้พูดภาษาแปลกๆ แต่กลับเต็มเปี่ยมด้วยความรักของพระเจ้าก็มีมากมายนะครับ ตัวอย่างเช่นแม่ชีเทเรซาไงล่ะครับ ไม่เคยมีบันทึกในประวัติศาสตร์ว่าการทำพันธกิจรับใช้พระเจ้าของเธอ เธอพูดภาษาแปลกๆเป็นไฟแลบ ไม่เคยมีบันทึกว่าเธอเคยโดนวางมือแล้วล้มลงไปนอนหัวเราะร้องไห้กับพื้น แต่ว่าในชั่วชีวิตของแม่ชีเทเรซาก็ได้ทำพันธกิจ ดูแลคนที่ยากจนขัดสนทุกข์ยากลำบากเด็กกำพร้าขยายสาขาเป็นพันสาขาไปทั่วโลกนะครับ นี่คือตัวอย่างนะครับ คนที่เต็มเปี่ยมด้วยความรักของพระเจ้า เต็มเปี่ยมด้วยพระวิญญาณบริสุทธิ์ก็ไม่จำเป็นที่จะต้องพูดภาษาแปลกๆหรือล้มลงไปนอนกลิ้งกับพื้นนะครับ พี่น้องครับดังนั้นก็อย่ามัวเถียงกันเลย ในเรื่องการพูดภาษาแปลกๆหรือการล้ม แต่ให้ดูที่ผลของพระวิญญาณบริสุทธิ์จะดีกว่า อาเมนไหมครับพี่น้อง สรุปเรม่าที่ผมได้รับจากการอ่านพระคัมภีร์แค่ข้อเดียวในวันนี้ แต่ได้รับเรม่ามาเพียบเลยนะครับ คือสรุปแล้ว ในชีวิตจริงของคริสเตียนเรา เราต้องพร้อมที่จะรับมือกับความยุ่งยากหรือความยากลำบาก ไม่ว่าจะเป็นการประกอบอาชีพการงาน การดูแลครอบครัวหรือการรับใช้พระเจ้า เพราะว่าอะไร เพราะว่ามันก็เป็นส่วนหนึ่งของกระบวนการที่พระเจ้าจะใช้เพื่อมาอวยพรเรานะครับ นำเราไปสู่ผลลัพธ์ที่จะมีชีวิตที่ครบบริบูรณ์ตามพระสัญญาในอนาคตระยะยาวอย่างยั่งยืนนะครับ พระเจ้าจะทำการอัศจรรย์เปลี่ยนแปลงข้างในของคุณ แล้วมันก็จะแปรเปลี่ยนเป็นพระพรทางกายภาพภายนอกที่ตามองเห็นในภายหลังนะครับ แล้วคุณล่ะครับ ได้รับอะไรเรม่าอะไรบ้างในการเข้าเฝ้าพระเจ้าวันนี้ มาร่วมสนุกกันด้วยการเขียนเรม่าพิเศษที่คุณได้รับลงในคอมเมนต์ใต้คลิปนี้นะครับ คุณได้เข้าใจความหมายของคำว่าไม่มีวัว ยุ้งฉางก็ว่างเปล่าแล้วหรือยัง มีเรม่าพิเศษอะไรบ้าง ที่พระวิญญาณบริสุทธิ์บอกคุณเป็นส่วนตัวกับชีวิตประจำวันของคุณ ยุ้งฉางของคุณว่างเปล่าอยู่หรือเปล่า คุณมีวัวที่จะต้องรับผิดชอบอยู่บ้างไหม คุณอธิษฐานขอการอวยพรจากพระเจ้า แล้วคุณกลับปฏิเสธความรับผิดชอบอะไรที่พระองค์ส่งมาให้แก่คุณอยู่หรือเปล่า คุณจะตอบสนองอย่างไรต่อพระสุรเสียงของพระองค์ในการเข้าเฝ้าพระเจ้าวันนี้ ให้คุณพิมพ์คำตอบในคอมเมนต์ใต้คลิปนี้นะครับ พรุ่งนี้เราจะมาเข้าเฝ้าพระเจ้าด้วยกันต่อ เพื่อเพิ่มสติปัญญาความเข้าใจในน้ำพระทัยของพระเจ้าให้มากขึ้น อย่าพลาดติดตามตอนต่อไปอย่างต่อเนื่องด้วยกันนะครับ เพื่อรับกุญแจที่จะไขประตูพระพรจากสวรรค์ให้หลั่งไหลมาสู่ชีวิตคนได้ และจะได้มีชีวิตเป็นท่อพระพรไปสู่ผู้คนในวงกว้างได้มากขึ้น อาเมนไหมครับพี่น้อง ขอพระเจ้าอวยพรครับ